เอาเนาะนาเจ้าดิ
แล้ว
นาเจ้าไปอันไหนห้อยนี่ไป
เออบุญแม่บอกเกี่ยวกับแบบบุ
นี่นหนึ่งกิโลเบเมกู
ฮะ
เมกู
ถ่ายวีโอนั่น
จิ๊ก เสียงเงาเนาะออกกำลังกายคือเนาะ
บุญจะขบุญเจ้า
โอ้ตุ๊โอ้ โอ้
เนี่ย
โอ้
คุยตัว
เออ
เจ็ดนี้
เออ
เช่นว่า
ตีไหมตีเขาแท้
ดูเลยดูดู
ติดไปดิ
ดูเลย
โอ้
นาวเจ้าดิ
เออเนี่ยสับพีสังไว้ไอ้โบ๊ะไว้
อืม
บัวเนาะ
เน่เต้ยิบเบื่อกาเบียตามได้พี่เชียงแน่
ทักทักแค่นั้นเลยแล้วนี่
ฮะ
เจ้าไงเลย
อือ
นาวบิ๊กยุกล้อว่ะจีไม่นาวไอ้ตัวไหน
มัน
เออ
อู้เนาะ
แคนกูเนี่ย แคนแคนแคน แท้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  อืมเว้ย เออเออตัดตัดตัดเออ เออ เออ อู้ไหม ว่าแค่ผัวข้าแค่มาสำคัญกู ข้าแค่มาสำคัญกู rồi สอง เขาcáiฮะใส่ตัดอะตาใส่ตัดนะ เฮ้ยมัวใส่ตัดดิ บุมันจ้าเฮ้ยนี่ใหญ่เนี่ยจ้า เฮ้ยโห ฮะ